ลองคิดดูสิว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าความสวยงามน่าอยู่ของบ้านคุณถูกรบกวนโดยแขกไม่ได้รับเชิญ มากมายขนาดนี้ ซ้ำยังนำโรคร้ายและเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค หากคุณคิดกำจัดเจ้าตัวร้ายหกขาด้วยวิธีเดิมๆ คุณอาจกำจัดได้ไม่สิ้นซาก ที่สำคัญอาจไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ขอแนะนำ แบลททาเน็กซ์ เจล เจลกำจัดแมลงสาบ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากไบเออร์ แบลททาเน็กซ์ เจล หลอดเดียวจะปกป้องห้องสวยๆของบ้านคุณให้ปลอดแมลงสาบได้อย่างเฉียบขาด แบลททาเน็กซ์ เจล ใช้สะดวก ไม่มีสารพิษระเหยฟุ้งกระจาย ไม่ปนเปื้อน ไม่มีกลิ่นรบกวน ไม่ทำลายสุขภาพ เหมาะสำหรับห้องนอน ห้องครัว และบริเวณที่ยากต่อการกำจัดด้วยวิธีเดิมๆ เพียงคุณหยอด แบลททาเน็กซ์ เจล ในที่ที่แมลงสาบชอบหลบซ่อนอยู่ เพียงอาทิตย์เดียวจะไม่มีแมลงสาบมารบกวน หรือสร้างปัญหาให้คุณอีกต่อไป แบลททาเน็กซ์ เจล ล้างบางแมลงสาบ เพียงหยอดหยอดก็ปลอดแมลงสาบ แบลททาเน็กซ์ เจล จากไบเออร์
Bayer. Science for a better life.